กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมนายเอ ยี่สิบสองล้อพาเพลินนะวันนี้เราจะมาปิดจ๊อบงานที่แม่โจ้นี่นะฮะ เป็นงานทรายนะครับห้าร้อยเออหกร้อยตันนะครับที่จริงอ่ะออเดอร์จริงๆเขาสั่งมาห้าร้อยตันนะครับแต่เนื่องจากว่า วิ่งไปวิ่งมาแล้วเนี่ยมันไม่ลงตัวนะครับเที่ยวมันไม่ลงจำนวนเที่ยวมันไม่ลงตัวนะครับก็เลยเพิ่มไปอีกร้อยตันเป็นหกร้อยตันนะครับ งานตัวนี้นี่วันนี้เอาบิลมาวางด้วยงานตัวนี้เนี่ยที่จริงรับมาเนี่ยผมกะว่าวิ่งกับเสียต้องนะฮะไม่กี่วันก็จบงานละ แต่กลับกลายเป็นว่าเสียต้องไม่ได้มาช่วยงานนะฮะเสียต้องแกไม่ได้มานะครับ ก็เลยผมวิ่งคนเดียวเลยเพลียวๆนะหกร้อยตันทยอยวิ่งนะเพราะว่างานที่อื่นผมก็มีเลยเยอะเลยนะครับช่วงที่แล้วคืองานแบบยุ่งเลยเวลาทำคลิปยังไม่ค่อยมีเลยนะ <laughs> ก็ไงเสียต้องแกไม่ได้มาช่วยเพราะว่างานแกก็ล้นมือเหมือนกันนะครับ งานแกล้นมือนะครับแล้วทีเนี้ยเอาละผมเลยต้องได้วิ่งคนเดียวเลยแล้วรถคันของพ่อก็ดันมาเสียอีกนะครับเอาไปซ่อมที่พิษณุโลกแต่ตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วซ่อมที่ช่างสามารถนะนะตอนนี้ซ่อมเสร็จแล้วพ่อไปรับรถมาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแล้วนะครับก็วิ่งงานกันไป แต่วันเนี้ย ตัวนี้งานตัวนี้เที่ยวสุดท้ายละเที่ยวที่เที่ยวที่ยี่สิบพอดีเลยครับหกร้อยตันใส่เที่ยวละสามสิบตันนะให้มันได้เป๊ะๆเลยนะฮะ อืมเดี๋ยวเที่ยวนี้วางบิลก็ รับเงินนะพรุ่งนี้รับเงินละ มันรับเงินเป็นทอดเป็นช่วงนะครับห้าคือห้าเที่ยวห้าเที่ยวจ่ายนะครับ ก็สี่ช่วงช่วงหนึ่งสองสามได้ไปแล้วในช่วงที่สี่นะครับวันนี้เดี๋ยววางบิลก่อน ไปเดี๋ยวเข้าไปดูที่หน้างานกัน มาถึงแล้วนะครับเดี๋ยวนี่ทรายกองนี้เลยนะหกร้อยตันที่จริงอ่ะผมเว้นช่วงมาลงเป็นอาทิตย์เลยนะครับที่จริงทรายถ้าหกร้อยตันจริงๆโดยที่ไม่ได้ตักใช้เนี่ยมันจะเกินมาถึงนอกนี้แล้วนะฮะแต่เขาตักใช้ไปเรื่อยๆนะเพราะผมทยอยมาลงนะผมวิ่งลงเองนะครับเขาก็ตักใช้ไปเรื่อยๆหกร้อยตันรวมถึงเที่ยวนี้นะครับหกร้อยตัน แม่วิ่งคนเดียวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หาที่จอดรถปลดสลงสแลนก่อนนะครับวันนี้จะได้ถอยดันขึ้นแลนไหมวะ พรุ่งนี้เขาไม่ทำงานนะครับน่าจะไม่ได้ขึ้นแลนว่ะเดี๋ยวลองดูก่อนว่าเขาจะให้ขึ้นด้านบนไหม เพราะว่าที่ต้องทยอยเข้ามามันลงยากลงยากตรงที่ว่าดำแล้วมันจะติดสายไฟนะผมเคยเอาของเขาร่วงทีหนึ่งละ ไปเดี๋ยวผมไปปลดสลงสแลนก่อนนะฮะ จอด เก็บสแลนเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวซ้ายลงกันดีกว่า คือมันจะต้อง ถอยพับนะครับ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะดั้มสายไม่ได้มันติดสายไฟเห็นไหม ถ้าเราจอดตรงๆอ่ะถอยเข้าไปตรงๆอ่ะ พอเราดำดำได้นะแต่ตอนตอนที่เราต้องเดินหน้ามันเดินไม่ได้แล้วมันจะติดสายไฟเลยทันที เพราะฉะนั้นมันต้องตะแคงข้างลงของนะฮะ นี่ ที่แรกผมแทงซ้ายไปก่อนนิดๆนะครับ จากนั้นค่อยเริ่ม ไล่ให้มันมาขวาให้หมดเลย พับให้มันมาขวาหมดเลยนะครับ ให้มันเป็นลักษณะขวางแบบนี้ไปเลย นี่ ให้ขวางอย่างนี้ไปเลยนะครับ อ่านี่ ก็จะพ้นแนวสายไฟนะฮะ ก็จะพ้นไอ้เจ้าแนวสายไฟตรงนี้เดี๋ยวนี้ไปดู นี่ เห็นไหม สายไฟตัวเนี้ยผมจะไม่พ้นนะครับถ้าผมถอยเข้าไปตรงๆแล้วยกด้ามมาไอตอนเดินหน้ามาโดนนะไอข้างบนสุดนั่นไม่เป็นไรสายเมนใหญ่นะแต่สายด้านล่างเนี่ยผมเคยเกี่ยวของเขาล่วงมาแล้วนะครับ เคยเสียตังค์กลับมาแล้วเลยเพราะฉะนั้นเราต้องตะแคงดัมแบบนี้นะฮะ ถ้าตะแคงได้แบบนี้รอด ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ไปตัวแม่ก็เหมือนกันนะครับตะแคงไปฝั่งโน้นนะครับ เดี๋ยวลองดัมดู ลองดูตอนผมดัมนะ เห็นไหมเห็นสายไฟกันไหม เนี่ยมันจะเดินหน้าได้สบายนะครับ แต่ถ้าเราถอยตรงๆอ่ะ แม่งติดสายไฟแน่นอนนะครับนี่นี่เดินหน้าได้สบายเลยเห็นไหม อ่า โดนไหมวะ ไม่โดนไม่โดนเอาอีกหน่อยนึง เออ อะไรวะวันนี้ดำทรายกระแทกฝาท้ายไม่ได้เรื่องห่วยแตก <laughs> นี่นะฮะตอนดำลงมันก็ ไม่ต้องไปเกี่ยวสายไฟเขานะฮะ เนี่ยสบายเลย ปลอดภัยนะครับตะแคงดำ หาที่จอดรถก่อนนะครับ ปิดจ๊อบหกร้อยตัน <coughs> คนเดียวรับเงินไปเต็มๆนะฮะ เงินที่ได้นะครับผมไม่ขอเปิดเผยเป็นตัวเลข ที่แน่ชัดนะครับแต่ผมบอกได้อย่างเดียวเลยว่ารับเงินมาหกหลักนะฮะ อืม เป็นจำนวนเงินหกหลักนะครับ เลขหกหลัก งานนี้ก็ฟาดไปเลยหกหลักนี่คือเรายังไม่ได้หัก ค่าน้ำมันน้ำมันนะ อ่าหักน้ำมันแล้วก็เหลืออยู่นะครับเหลืออยู่เหลือเงินเยอะอยู่ มาลงที่นี่กะว่าวิ่งจ๊อบนี่กับเสียต้องแบบสบายๆนะครับแต่แกดันไม่ได้มา สังงั้น ปกติเนี่ยตัวแม่เขาจะให้เอาขึ้นไปลงที่ปากถาด คือตรงที่สายการผลิตเขานะแต่ทีนี้เขาตักไปเมื่อวานแล้วนะครับผมก็เลยเดี๋ยวเอาลงข้างล่างเนี่ยตัวแม่มันถ้าตัวแม่มันขึ้นไปลงที่ปากถาดนะมันจะง่ายนะครับ เดี๋ยวไปเลยเดี๋ยวเอาแม่มันลงตรงนี้แหละตะแคงข้างเข้าเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับแต่ไอสายไฟตัวนี้ที่ผมเคยคล้องเขาลงอ่ะเรียบร้อย <laughs> เดี๋ยวปลดหางก่อน อ่ะมาต่อกันนะฮะ ยืดเยอะเลยงานที่กะว่าประมาณสัก สองอาทิตย์เสร็จ แต่กลับกลายเป็นเกือบเดือนนะครับเสร็จเพราะว่าวิ่งต้องได้วิ่งคนเดียว วิ่งคนเดียวแถมไม่พอยัง มีงานอื่นมาแทรกอีกนะฮะโอ้โหหลายงานเลยทีเนี้ย โอ้ย แม่มันก็เหมือนกันนะครับเราถอยตะแคงเข้าไป ถอยตะแคงเข้าไป เพราะว่าถอยตรงๆไม่ได้เด็ดขาดนะ ดำแล้วเดี๋ยวเดินหน้าไม่ได้อีกนะครับ นี่ ตะแคงเลย ไม่ติดลมหรอก เห็นไหมหัวพ้นละ เนี่ยหัวพ้นละ ตอนดำก็สบายละ อ้าวโอเค ดำก่อน อ้าว ลืมปิดตัวแบ่งน้ำมัน เดี๋ยว โง่เลย ต้องรีบเดินหน้านะเพราะว่าซ้ายด้านซ้ายเนี่ยมันจะเกินไปออกไปนอกแรมนะครับ ต้องรีบขยับหน้าก่อน แล้วดูสายไฟ นี่ ตราบใดที่หัวเก๋งเราอยู่ตรงนี้เนี่ย ไอ้กระบะไม่โดนแน่นอนนะครับนี่เอาลงก่อน ตอนนี้เอาดำลงก่อนเดี๋ยวไม่งานเข้า อันตราย รอดนะฮะ ถ้าจะกระแทกฝาท้ายเดี๋ยวค่อยออกไปกระแทกข้างนอกนะนี่เอาดำลงก่อน แล้วก็เดินหน้าออกติดลมแล้วมั้งเนี่ยกู นั่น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  นี่แล้วเราก็ค่อยมากระแทกฝาท้ายตรงนี้นะฮะ สบายเลย ทนสายไฟยังวะ ทนแล้ว ละสองตั้งพอละ สองตั้งพอแล้ว <coughs> น่ะมันถ้าไม่รีบขยับหน้าเดี๋ยวทรายมันจะเกินออกไปฝั่งโน้นนะครับ ตรงกลางจะดำไม่ได้แล้วนะถ้าดำมันก็คือเดินหน้าไม่ได้ติดสายไฟเรียบร้อย นี่ต่อหางก่อนนะ ก็นะครับลงของเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อหางเรียบร้อย เป็นไงทราย หกร้อยตันที่จริงอ่ะถ้าเขาไม่ตักไปใช้เลยเนี่ย ถ้าเอากองไว้อย่างเดียวเนี่ยตอนนี้มันเกินมาข้างนอกนี่แล้วนะครับที่เขาตักใช้ไปเรื่อยๆนะ ผมเว้นวันมานะครับที่นี่ผมมา สามวันมาทีนึงสองวันมาทีนึงเนี่ยเราไม่อัดมานะครับเพราะว่างานอื่นมันก็มีด้วยนะครับ งานที่อื่นผมก็มีด้วยตอนรับงานมาครั้งแรกเนี่ย กะว่าจะวิ่งกับเสียต้องเราจะแบ่งครึ่งกันแล้ววิ่งงานด้วยกันนะ แบ่งครึ่งกันวิ่งงานด้วยกันเนี่ยแต่ทีนี้ พอถึงเวลานั้นมาเสียต้องแกติดงานไง โทษแกก็ไม่ได้เพราะงานแกก็เยอะงานผมก็เยอะอีกอ่ะงานผมดันมาออกอีกงานน้องต้องงานโอ้งานไปหลายที่เลยทีเนี้ย ตรงนี้ก็เลยว่าเรารับงานเข้ามาแล้วเราต้องวิ่งให้จบนะครับทีนี้ผมก็ทยอยวิ่งมาจน ใกล้จะครบห้าร้อยอ่ะแต่คำนวณเที่ยวแล้วมันไม่ได้นะครับ คำนวณยอดแล้วมันไม่ได้จำนวนตันมันไม่ได้นะเขาก็เลยสั่งเพิ่มอีกร้อยตัน พ่วงละสามสิบตันพอดีเลยนะครับหกร้อยตันเนี่ย หกร้อยตันสามสิบพ่วงไอ้สามสิบพ่วง เออยี่สิบพ่วงนะพอดีเลย หกร้อยตันพอดีเลยนะผมมาคนเดียวเนี่ยเกือบเดือนนะครับ เกือบเดือนเลยงานผมมันวิ่งไม่ทันผมยังต้องดึงคนอื่นมาช่วยงานดึงน้องต้นมานะครับ ดึงหนุ่มน้อยนะครับดึงไอ้เพื่อนไนท์มานะครับช่วงที่แล้วเนี่ย ให้เขามาวิ่งงานช่วยเลยเอางานเป็นงานเงินสดด้วยนะที่ผมดึงเขามาเนี่ยคืองานเงินสดที่ว่านี่ก็คือ ไปถึงหน้างานปุ๊บก็คือจ่ายเงินเลยนะครับ เอาของดั้มลงปุ๊บเขารับเงินที่หน้างานเลยเนี่ยผมโยนงานตัวนั้นให้เพื่อนผมไปนะครับหลายหลายเที่ยวเลย รวมๆแล้วแล้วก็ประมาณห้าหกเจ็ดเที่ยวเลยนะครับหลายเที่ยวเลยเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราวิ่งไม่ทันนะครับวิ่งไม่ทันเราก็ต้องโยนให้คนอื่นไปดึงคนอื่นมาช่วยงาน เนื่องจากว่ารถตอนนั้นเนี่ยรถแดงมันเสียรถคันของพ่อนะ แล้วก็เลยเหลือผมคันเดียวเนี่ย วิ่งไม่ทันละที่นี่รับกับเสียต้องแต่เสียต้องก็ดันไม่ได้มาอีกเสียต้องติดงานแพลนปูนนะครับงานแกดันออกเยอะเลยทีเนี้ย พอเอาแล้วงานกูเข้าอะไรเนี่ยก็เลยทยอยมาเพราะที่นี่เขาไม่ได้โหลดทีเดียวนะเขาค่อยๆโหลดนะก็ดีไปอย่างหนึ่งก็สบายใจไปอย่างหนึ่งนะครับ ปิดจ๊อบไปแล้วตัวนี้เดี๋ยววางบินห้าเที่ยวสุดท้ายเนี่ย ก็จะรับเงินพรุ่งนี้น่าจะได้เงินละนะเขาน่าจะโอนเงินให้ละผมจะรับเงินเป็นสี่ช่วงนะครับห้าเที่ยวจ่ายนะครับสรุปคือห้าเที่ยวจ่ายนะครับ เป็นเสร็จแล้วเนี่ยเงินที่ได้จากงานตัวนี้เนี่ย ไม่ขอบอกเป็นตัวเลขจริงนะครับแต่บอกหลักนะแค่ได้แค่หกหลักนะครับ งานตัวนี้ได้ไปประมาณหกไล่หกหลักนะครับ มันก็ไม่เยอะเกินไม่มากเกินพอดีนะหักน้ำมันแล้วก็เหลืออยู่นะครับพอได้อยู่นะเสียดายนะเสียต้องไม่ได้มาที่นี่นะ แล้วก็ ตอนนี้มันน่าจะเข้าล็อกเข้ารอยแล้วเพราะว่าพ่อผมไปเอารถคันแดงกลับมาแล้วนะเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยว รอเริ่มวิ่งงานนะครับ วิ่งเริ่มวิ่งงานแล้วแหละ แต่งานมันก็เริ่มซาลงไปอีกแล้วทีเนี้ย เดี๋ยวผมจะรอรับงานใหม่นะครับรอรับงานใหม่ ก็อย่างว่านะแรงงานรถบรรทุกหินทรายรถน้ำรถอะไรเนี่ยหรือไม่ว่าจะเป็นวงการรถเนี่ยถ้างานไม่ทันเนี่ยเขาก็จะดึงกันไปอย่างผมไม่ทันเขาผมก็ต้องดึงเพื่อนผมมาใช่ไหมล่ะแต่งานเพื่อนผมบางทีงานเพื่อนผมไม่ทัน เขาก็ดึงเราไปมันก็ช่วยกันไปช่วยกันมาเหมือนพี่ต๋องอ่ะเหมือนเมื่อก่อนที่วิ่งงานให้พี่ต๋องอ่ะนึกออกไหมงานพี่ต๋องที่ดอยตีที่ไปกันเป็นกลุ่มนั่นน่ะอ่านั่นเสร็จต๋องแกเรียกรถดึงไปช่วยทั้งหมดเลยนะ คือต้องการด่วนใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราระดมรถมาได้เลยนะครับอืม นี่ปิดจ๊อบแล้วหกร้อยตัน รับเงิน งวดสุดท้ายพรุ่งนี้จบนะครับเดี๋ยวก็ลุยงานไม่ทาต่อ ก็นะสำหรับคลิปนี้นะผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับนี่พามาดู พามาปิดจ๊อบงานปิดจ๊อบงานเลยเมื่อกี้เอาบินใช่ไหมไม่ได้ถ่ายตอนเอาบินเอกสารวางไว้นะครับเอาบินวางให้ลูกค้าไปแล้วนี่นี่นะครับ เดี๋ยว เขานานๆทีเขาจะสั่งปีที่แล้วเขาก็ยังไม่สั่งนะ แล้วให้เขามีออเดอร์เขาถึงจะสั่งสายงานนี่มันผ่านมาทางท่าทรายอีกทีหนึ่งนะมันไม่ได้เป็นงานผมรับมาโดยตรงนะครับ อืม เรียบร้อยจบข่าว ไม่ได้มาอีกไม่ได้มาอีกหลายเดือนเลยแน่ๆนะครับที่แม่โจ้เนี่ยถ้าไม่มีงานตัวนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาที่นี่เลยนะ งานเพราะมีงานตัวนี้ไงผมถึงได้มาที่นี่นะแม่โจ้นะครับ คงจะคิดถึงที่นี่น่าดูเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมคงต้องขอลาไปก่อนแล้วแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับช่วงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับไม่ค่อยมีเวลาได้ทำคลิปนะมัวแต่วิ่งงาน ลุยงานเนี่ยอย่างวันนี้ก็ไปตั้งแต่ตีสี่แล้วนะครับตีสามครึ่งตีสี่ออกบ้านแล้วไม่มีเวลาได้ถ่าย เรามัวแต่วุ่นวุ่นอยู่กับการทำงานนะวิ่งวันละสองเที่ยวสามเที่ยวเนี่ยโอ้โหแย่เลยเหนื่อยเลยนะครับ ไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ